อ้าวสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับนนท์
สวัสดีครับ
เฮ้ยวันนี้คุณรถหรูวะ
วัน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 นี้เรามาอยู่กับอะไร
รถหรูวะอ้น อ่ะ มึงมายืนบังทำไมวะ
ตอนแรกมันเป็นโตโยต้า
เออแล้วตอนเนี้ยมันกลายพันธุ์
กลายพันธุ์
ไม่เราเราแต่งให้ฟรี
มันโดน น่าจะโดนเชื้อโควิด
เออเราแต่งให้ฟรีอะ เฮ้ยเราเป็นไงคุณอ้นรุ่นอะไรบอกบอกนี้ไม่บอกอีกที
อ่าเป็น โตโยต้าอ่าแฮร์ริเออร์
เออปี
ออก ปีปีตัวนี้มันปีสอง สองพันเก้านะครับผม
เออราคาอะไร
อ่าราคาห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
แล้วไง
ก็ติดต่อมาบอกว่าผ่านคุณอ้น
ชัดๆครับ เป็นไง
เราลดหนึ่งหมื่นบาทเลยทันที
เฮ้ยโอ้โหอ้นพี่พูดจริงนะค่าคันนี้แม่งห้าไม่ถึงหกแสนนะ
เออ
แม่งน่าขับกว่า Fortuner อีก
เดี๋ยวบอกราคาเดี๋ยวลืม
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันถ้าติดต่อผ่านคุณลดห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อ่าก็เลย นึก ถูกต้องลดหมื่นหนึ่งอะ
ลดหมื่นหนึ่งคุณดูดิไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วคุณได้ยี่ห้อเล็กซัสนี่โลโก้คุณซื้อมากี่หมื่นคุณอ้น
โลโก้อะ
เออ
โอ้ผมไปสั่งมาจากยุโรปนะมันไม่เท่าไหร่หรอก
มึงจะบ้ารถญี่ปุ่นมึงสั่งจากยุโรปไปหา <laughs> มึงหลอนแล้ว อ่ะ
อันนี้สายพานในยุ่น
ครับผม นี่แล้วคุณดูล้อล้อกี่นิ้วคุณดูดิอ้นผมขี้เกียจก้มมาเนี่ย
ว่าสิบสิบสิบแปดนะ
อ่าล้อสิบแปดยางดอกหนาๆครับทุกท่าน
เออร้อยสิบแปด เท่ากับ ซี อาร์ วี
เฮ้ยรถเนี่ยความกว้างเนี่ยเหมือน ซี อาร์ วี นะแต่ว่าคันนี้
เหมือน ซีอาร์วี
ออปชั่นแม่งดีกว่าหลายเท่า
อ่าลูกเล่น คล้ายกันแต่ต่างกันหน่อยนึง
แล้วถามว่าเฮ้ยแล้วมันอย่างเงี้ยอารมณ์อะไรเป็นไงมันคือโตโยต้าครับทุกท่าน
อ่ามันโตโยต้าครับโตโยต้า
โตโยต้าเนี่ย มันคือ
อันนี้เป็นสายสาย
โตโยต้านะครับโตโยต้า
สายพันธุ์ลูกผสม
ลูกผสมนะฮะ
ลูกผสมล้อเล็กซัส
จะเป็นล้อเล็กเอ้ยคนไทยเรียกว่าอะไร
เล็กซัส
เล็กซัส เออ
เล็กซัสใหญ่จริงนะ
อะไรวะ มึงก็พูดไปเรื่อยเนาะเฮ้ยคันนี้เป็นไงหลังคาเทพครับ
อืม
นี่เขาเรียกว่าอะไรคุณอ้น
อ่า panoramic อะ
พาพาพาลาอะไรวะพาลนเฮ้ยลืมแล้ววะ
เอ้ยก็
อะไรพอจะพูดแม่งลืม panoramic glass
เออ
เฮ้ย panoramic roof โอ้ยอะไรวะช่างแม่งเหอะ panoramic glass เออแหละหลังคาเป็นแบบว่าทั้งบานเนี่ยเป็นกระจกหมดเลย
ใช่วะ ซันรูปอ่ะ
มันมันเหมือนซันรูฟบานใหญ่เต็มละเออเอาไป
อืม
นี่ครับข้างหลังคุณแต่งไฟนี่ครับ
แล้ว
อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยครับ
เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเป็นเป็นเลขเจ็ดเป็น ไอ เอ็กซ์ เซเว่น
เลื้อนเลย นี่ครับ อ่าอีกทีที่คุณอ้นยี่ห้ออะไร
เอ่อ Lexus
คนไทยเรียกว่าอะไรวะ
แต่พวงมาลัยโตโยต้า
เออคนไทยเรียกว่าอะไร
เล็กซัส
เออ
จริงๆมันเป็นโตโยต้านะครับอย่าอย่าอย่างงเอ่อโตโยต้าก็คือโตโยต้าแต่ว่า
มันก็อัน มีเฮ้ยคุณแถม เขาเรียกว่าอะไรกล้องกล้องถอยหลังนะ
อ๋อกล้องหน้าหลัง
แถมไปด้วยครับผม
อืม ใส่เกียร์ อาร์ นี่ขึ้นโดยอัตโนมัตินะ
<laughs> ไม่ใช่ดิคือรถใหญ่ๆพวกนี้มันต้องมีเนาะไม่งั้นมันอันตราย
ต้องมีต้องมีไม่งั้นถอยถอยยากมาก
มาถอยยากเดี๋ยวดูภายนอกของนวล คันนี้ภายนอกของนวลสีเดิมมะ
อันนี้สีเดิมครับ
สวยนะ
อืมสีเดิมสีขาว
อืม แหมไม่ต้องบอกก็รู้ป่ะ
อ้าวดูดูดิที่สังเกตไหม สีขาวที่มาจากสีขาวโรงงานกับสีขาวทำอ่ะ
แม่งดูง่ายนี่ไงข้างๆนี่ไง
ไหนวะ เอออ่ะดูเปรียบเทียบตัวอย่างแต่ดูในกล้องจะรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันวะ อ่าไม่เป็นไรเนี่ยดูเนี่ยอันนี้ของสำหรับคนที่จอดแบบเนี่ย
เออ
ไอ้พวกชอบจอดชิดๆขอบนะต้องต้องมีไว้นะ
ใช่ จอดแบบว่า ตามการสอบใบขับขี่
เออยางแม็กซิสนะครับผมอยากจะบอกคุณว่าเอานิ้วจิ้มนิ้วว่าดอกหนามากเอาจิ้มรูอ่ะ
เหยียบขี้หมา
<laughs> เนี่ยดอกหนามากจริง ใช้ได้อีกหลายปีอ่ะ
อืม
ใช่ปะล่ะ ยางเนี่ยถึงปีมันจะเอ้ยยางปีสองพันสิบเก้านี่ถ่ายให้ดูเลย
โอ้ใช้ไปเลยครับสี่สี่สามสี่ปีห้าปี
ห้าหกห้าหกปีคุณใช้ไปเลย แต่ระเบิดมาเราไม่รับผิดชอบ
แต่ไม่ใช่ว่าวิ่งเหนือลงใต้ทุกวันเงี้ยนะ
เออ
เป็นไง
เอ้ยเป็นไงคุณอ้นเดี๋ยวคุณจะ
ถูกถูกใจไหม
เดี๋ยวคุณจะมีบริษัทของตัวเองนะขายรถชื่อว่าอะไรวะ
นี่ อ้นอ้นคาร์บอม
บริษัทมึงโคตรมีอนาคตเลยน้อง อ่ะเอาเป็นว่าภายนอกเป็นไงคุณอ้น
ภายนอกอ่ะ
ติดฟิล์มเรียบร้อยสวยงามนี่ดูหลังคาครับ คุณอ้นคุณไปยืนข้างๆนี้ผมจะรู้ความสูงรถ
โอ้โหโคตรสูงอ่ะ
รถมันสูงมากอ่ะคุณสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ด
ร้อยเจ็ดขีดเหรอ
ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนิดนิด
พอพอใกล้เคียงอ่ะประมาณร้อยหกสิบมั้งรถ
อ่ามาดูคันนี้
<laughs> อันนี้หัวเกินครับ เฮ้ยคุณอ้นเป็นไงคันนี้ภายนอกคุณให้กี่คะแนนรวมๆนี่ได้คุณได้ล้อเล็กซัสไปเลยนะครับ
อืมเราเลยครับ
เล็กซัสนะครับเล็กซัสอ่าเป็นไงภายนอกสี
อันนี้เหรอ
รวมๆเป็นไง
ดูรวมๆแล้ว แปดจุดห้านะเพื่อนนะ
แปดจุดห้านะ
ครับ
อืม แปดจุดห้าแหลมแหลม อะไรของกูวะ นี่ครับผม มีสปอยเลอร์เอ้ยไม่ใช่สปอยเลอร์หาสปอตไลท์
เออ
อ่ะคุณนนท์เปิดฝาเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมชอบมากเลยเปิดฝา
เปิด เปิดข้างในยัง
อ่ายังไม่เปิดผมชอบวิธีเปิดมากเลยนะมันเจ๋งอะ ไอ้รถที่ฝาเครื่องมันมีช็อคอัพอะโคตรดีเลยวะ นี่ครับผม อ่าคุณเปิด อ่าปล่อยปล่อยเลย อ่าเด้งขึ้นเองครับผม ฝาเครื่องเด้งขึ้นเองนะครับสวยงาม ฝาเดิมเดี๋ยวให้ดู นี่ก็มีสี สีแบบนี้มันสีมันโดนมันเป็นอะไรวะ มันเหมือนมันลอกกันนะ
อืมเหรอ
เอ่อตามอายุมันนะครับทุกท่านให้ดูให้ดู ให้ดูความจริงกันไปเลยครับ นี่นะครับผมคานหน้าเดิม เป็นไงคุณต้น
คานหน้า
นี่ครับ Toyota วี วี ที ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไหล่ใช้ Toyota ได้เลยครับผม
เนียบ ยังเนียบอยู่
เนียนๆนี่ เอ บี เอส มี Airbag มีครับคันนี้ไม่ต้องห่วง คันนี้ขับหน้าใช่ไหมคุณต้นขับสองนะ
ขับหน้าครับขับหน้าขับสอง
อืมครับผม
ข้างในรับไปเลยกว้างๆคนรถใหญ่ๆขับหน้าด้วยโหข้างในโคตรกว้างเลย
อะไรวะ ใช่มันจะไม่ต้องมี
เออ
ตัวเพลาต่อไปข้างหลังนะ
ใช่ไม่มีซุ้มล้อไม่ให้เกะกะเลย
ถือว่าเป็นรถขับหน้าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้
น่าใช่
นะครับผม
และการวางเครื่องเขาวางขวางไงมือมัน มันก็ลดระยะแบบในห้องโดยสารได้เยอะ
ใช่ กะง่ายกะระยะขับง่ายนะครับผม ก็ภายสภาพห้องเครื่องเนี่ยสวยงามเอาไปเลยเจ็ดเต็มสิบ
เอาไปเลย
ให้คะแนนไปเรื่อยส่งเดชแล้วกู อ่ะว่าไงคุณอ้นคุณเปิดเฮ้ยคุณเปิดหม้อน้ำอะ
เปล่า <laughs> ที่
พุ่งใส่หน้าใช่ไหม
ที่ฉีดน้ำฝนนะ
เฮ้ยดูรถมือสองนี่มัน
เอ้ยก็ทำทรงแม่งแบบทรงเกวียนอะไร
ไม่ไม่ดูรถมือสองมันต้องเช็คไงวะคุณอ้นคุณบอกดิ
ฮะ
มาถึงต้องเช็คไงวะมือสอง เฮ้ยมึงขอไฟเหรอวะ
<laughs> นี่ตอนนี้ไง
ขอเพื่ออะไรวะน้อง
สีสีทำปะวะ
แล้วไงวะ
อ่ะ
แล้วไง
แล้วแล้วแม่งก็ไม่รู้กัน
สรุปแม่งโดนหลอกอยู่ดี
เอ้ยปังปังปัง
เอ้ยอ้นนี่แถมแต่ไปสองตัวครับทวินแต่ทวินแต่
เออ เห็นแต่
อ่า ครับเดี๋ยวแป๊บนะครับทุกท่านอ่ะอ้วนปิดฝาเลย แป๊บนะครับทุกท่านอ่ามาต่อครับผมเมื่อกี้มีคนมาถามมีลูกค้ามาถามจะถามเต็นท์อื่นนะไม่เกี่ยวแล้ว อ่ะไม่เป็นไรครับทุกท่าน คุณเปิดข้างหน้าดูแล้วต่อมาเป็นข้างหลังครับตาม step เราแล้วเดี๋ยวค่อยไปรีวิวข้างในครับ
เอ อ ไป
คุณเปิด Lexus ดิครับ ปล่อยดิปล่อยเลย อ้าว อ้นปล่อยดิเฮ้ยมันเป็นไฟท้ายไฟฟ้าไม่ใช่หรอ เอ้าทำไมมันไม่มันมันต้องไฟฟ้ามันต้องพับเองดิเนี่ย ไฟฟ้าปะวะ
มันคงไปแล้ว
เออทำไมมันใช้ไม่ได้ที่จริงมันเป็นไฟฟ้านะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเนี่ยมันมีปุ่มให้อยู่
เออแบบว่า
อืมแต่มันไม่ยอมพับแล้วผมอันนี้ก็ถ่ายกันตามจริงให้ดูเอาคุณอ้นดึงไอ้ตัวปิดมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมันมันจะมีระบบแบบสอดใต้นี่ไหม
อันนั้นมันต้องอีกตัวดิเฮ้ยคุณอ้นคุณขึ้นไปนั่งดิคันนี้แม่งยกสูงที่นั่งวะ เฮ้ยเหมือนไอ้พวกนี้เลยไอ้พวกกระบะแม่งนั่งกิน
นะ
นะ
อืม
แป๊บเดียวแม่งติดโควิดกันนะที่แม่งออกข่าว <laughs> เฮ้ยดูดินั่งห้อยขาเหมือนกระบะเลยว่ะจริง
เออ
เฮ้ยคุณซื้อรถคันนี้คุณได้ทั้ง feel กระบะ feel SUV feel รถเก๋งได้ทุกอย่างรถหรู
ได้หมดเลย เออ
คุณดึงมาปิดนี้เป็นไงมั่ง โหยแจ่มว่ะวางของได้เต็มอ่ะนะ สวยงามคุณน้น
สวย
อ่ะปิดเลยเอาอันนี้ดึงกลับเข้าไปแล้วก็ ยกไอ้พวกนี้ขึ้นดูดิ อ่ะยกมันขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมีไฟด้วยว่ะอ้น ดูดิ ฝั่งนู้นมีที่เสียบแบตด้วยอ้นเปิดดิ
อ๋อนี่ไง
อ๋อชาร์จแบตได้ด้วยนะครับผม สวยงาม อ่ะคุณอ้นคุณเปิดดิเก็บเก็บกุญแจไว้กับตัวเลยคุณเปิด
มา เปิดพรม
นั่นไงเปิดผมขึ้นไปมันจะมีที่ดึงโถ อ่าครับผมเอาไม่มียางอะไรวะอ้น
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้เปิดได้อีกป่ะ
ไม่รู้ลองดูดิ
เปิดไม่ได้แล้ว
นี่อะไรนี่โอ้โห อ้นปิดดิอ้นปิดก่อนดิเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดู ที่เก็บของครับผม อ่ากดเพื่อเปิดครับ เออคุณพาไปนั่นไปก่อนอ่าคุณกดครับ อ่ากดเพื่อเก็บของครับผมเฮ้ยเอาไว้เก็บปืนนะครับลงมายิง
เออ เฮ้ยได้ sniper กระบอกเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเฮ้ยยางมันอยู่ไหนวะอ้นอยู่ข้างล่างปะ อ๋อยางอะไรอยู่ข้างล่างครับทุกท่านโถ แต่แม่แรงอยู่ข้างบนอ่าคุณปิดเลยครับผม อ่ะเฮ้ยข้างหลังมันเป็นช่องแอร์เหรอวะอ้น หรือไม่ใช่
ไหน ต้องลองสตาร์ทดูนะ
อ่าไม่เป็นไรทุกท่านครับเดี๋ยว part เนี้ยเดี๋ยวเรามาดูต่อ part ต่อไปเดี๋ยวทุกท่านก็คงงงว่าเพราะบางคนเขาไปดู part ภายในผมไม่ถ่ายข้างนอกภายในละเอียดยิบ
เออ
<laughs> คือถ่ายสองคลิปว่าผมดูให้ครบแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน เฮ้ยคุณคุณปิดผมแล้วคุณลองกดปุ่มนี้มันจะเป็นไงวะ เฮ้ยได้อยู่นะ
เออ
เฮ้ยได้อยู่ไม่ต้องพับพรมขึ้นเลยนะ
เป็นแรงแม่งเยอะเลย
เออใช้ได้ว่ะ กดผ่านผมไปเลยเอออ่ะเดี๋ยวมาดู part ต่อไปทุกท่านสวัสดีครับ